คลิปนี้นะคะ ใครที่ใช้ Canva ต้องดูเลย เพราะว่าจะทำให้การทำงานของคุณเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆ Canva เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่หลายๆ คนเนี่ยใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือแม้กระทั่งคนทำงานอย่างแจนเองก็ตามนะ เวลาที่เราต้อง present งานนะคะ หรือทำ Presentation ต่างๆเนี่ย Canva ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ Canva เนี่ยเขาเพิ่งประกาศฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ๆออกมาทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น วันนี้ค่ะอาจารย์จะมาสรุป แปด ฟีเจอร์ใหม่ของ Canva ที่ผสมผสานนะคะ การทำงานกับ เอ ไอ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นมาก ราวกับมีเวทมนต์ในมือเลยล่ะค่ะ ฟีเจอร์ที่หนึ่งค่ะ สายวิดีโอนะ น่าจะชอบเลย เพราะมันเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ให้กับการตัดต่อใน Canva เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ฟีเจอร์นี้นะคะ มันจะช่วยคัดไฮไลท์ของวิดีโอออกมา โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องคิดเลยว่าในหนึ่งวิดีโอมันมีอะไรบ้าง มันจะคัดมาให้คุณทันที คุณแค่อัปโหลดวิดีโอของคุณเข้าไปใช่ป่ะ ทีนี้กดที่วิดีโอกดเครื่องมือรูปกรรไกรนะคะ หลังจากนั้นกดคำว่า Highlight เอ ไอ ตัววิดีโอนะคะ โปรแกรมต่างๆ มันจะทำการประมวลผล แล้วเขาก็จะเลือกช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ของวิดีโอให้คุณทันทีเลย คุณก็แค่กดเลือกที่คุณต้องการ แล้วก็ add เข้าไปได้สะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ ฟีเจอร์ที่สองค่ะ อันนี้นะคะ เป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Magic Grab นะคะ อันนี้นะคะจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเลือกในการเคลื่อนย้ายหรือว่าปรับขนาด Object นะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของนะ ทำได้ง่ายมากๆนะ พูดง่ายๆนะคะ มันคือการไดคัตแล้วก็แก้ไขภาพนั่นเอง เมื่อเราเลือกแล้วนะ เราก็จะสามารถปรับได้หมดเลย จะย่อ จะขยาย จะย้ายที่ แต่ที่น่าทึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าส่วนที่คุณเนี่ยดึงมันออกมา background มันจะแหว่งหรือหายไป เพราะว่าเครื่องมือนี้นะคะ มันจะมี เอ ไอ คอยช่วยคำนวณสิ่งที่ถูกตัดออกไปทันที ทำให้เนี่ยมันเรียบเนียนมากๆ ราวกับมีเวทมนต์เสกเลยล่ะค่ะ ฟีเจอร์ที่สามค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะ ชื่อว่า Magic Media เป็นเวทมนต์ที่จะเปลี่ยน text ของคุณนะ ให้กลายเป็นรูปภาพราวกับเสกได้ อันนี้จันชอบมาก เพราะบางทีเนี่ยเราต้องการรูปผู้หญิงกินแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบไปนั่ง search ว่า เอ้ย มีไหมว่ารูปคนที่กินเบอร์เกอร์ที่เป็นผู้หญิง เราก็ไม่ต้องคิดอะไรอีกต่อไป เข้ามาที่ตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์เลยว่าต้องการรูปผู้หญิงที่กินเบอร์เกอร์ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะคำนวณออกมาให้เลย ก็เสกออกมาเป็นภาพที่เราต้องการได้แบบง่ายๆ เราก็สามารถเลือกเอาไปใช้ได้เลย ลดระยะเวลาในการที่เราต้องไปนั่งหาภาพต่างๆ เพราะทุกอย่างเนี่ยคุณแค่บอก เอ ไอ ว่าคุณต้องการอะไร เอ ไอ ก็จะคิดให้คุณทันทีเลยล่ะค่ะ ฟีเจอร์ที่สี่ค่ะ เรียกว่า Magic Switch ที่จะเปลี่ยนดีไซน์หรือ Presentation ของคุณเนี่ยให้เป็น Document หรือว่าเอกสารได้ตามที่คุณต้องการ แต่สิ่งที่จันชอบมากๆคือว่าคุณสามารถเลือก Presentation ทั้งหมดหรือ Document ทั้งหมดของคุณนะที่เป็นภาษาไทย คุณกดเข้าไปทีเดียว มันจะแปลเป็นภาษาที่คุณต้องการได้ทันทีเลย ให้คุณดูตรงเครื่องมือที่ชื่อว่า Resize and Magic Switch นะคะ เอ ไอ ก็จะเปลี่ยนให้คุณเลย เปลี่ยนได้ทั้งภาษา แล้วก็เปลี่ยนได้ทั้ง Format แล้วก็เปลี่ยนได้ทั้ง ประเภทของเอกสารด้วยละค่ะ ก็เรียกว่าลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะคะ แล้วก็หมดปัญหาที่อยากจะนำเสนองาน แต่ก็ต้องส่งเอกสารด้วย เช่นแบบอยากจะส่งนี้เป็น PowerPoint แต่เขาก็อยากจะขอเป็น Document ด้วย เขาก็จะทำให้เราได้ สอง อย่างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ฟีเจอร์ที่ ห้า ค่ะ เรียกว่า Magic Write นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยในการเขียนงานเอกสาร เราก็สามารถเขียนไปได้เลยว่าช่วยเขียน plan ไปเที่ยว สาม วันที่เชียงใหม่ให้หน่อยเนี่ยมันก็จะเขียนมาให้เรา เราไม่ต้องใช้ input ของเราเยอะมากขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็เวลาเขียนเนี่ยคุณสามารถเลือกเปลี่ยนได้ด้วยนะว่าจะให้มันเปลี่ยนโทนเป็นโทนแบบไหน อยากให้ rewrite ทำให้มันสั้นขึ้นมาหน่อย หรือว่าต้องการปรับหมดเลยเนี่ยก็จะสามารถปรับให้คุณได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าสะดวกสบายมาก คุณแค่เลือก text นะคะ บทความที่คุณเขียนแล้วก็คลุมทั้งหมดไว้ จากนั้นคลิกขวาค่ะ แล้วก็กดคำว่า Magic Write นะคะ กดเลือก Magic Write นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Change Voice นะ หรือถ้าคุณจะเลือกของ My Voice เนี่ย มันจะเป็นการที่จดจำลักษณะงานที่เราเขียนเอาไว้ หลังจากนั้นค่ะ เขาก็ generate นะคะ เปลี่ยนบทความให้เป็นภาษาของเราได้เลยค่ะ ฟีเจอร์ที่ หก ค่ะ เราสามารถ record หน้าจอเพื่อนำเสนองานได้แล้ว แล้วก็ใส่วิดีโอเข้าไปใน Presentation ของเราได้เลย คุณแค่กดเข้าไปที่ Upload นะคะ หลังจากนั้นนี่เห็นไหมคำว่า Record Yourself นะ คุณก็เลือกได้เลยว่าจะเห็นแค่หน้าจอสกรีนหรือว่าจะมีกล้องแล้วก็เห็นสกรีนไปด้วย เลือกได้เลย แล้วก็พูดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นพอกด finish ปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ใน Presentation ที่เราทำอยู่เลยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะง่ายมากๆ เวลาที่เรา Presentation เราก็แค่กดไม่ต้องมานั่งพูดสดหน้าชั้นเรียนเลยละค่ะ ฟีเจอร์ที่ เจ็ด ค่ะ อันนี้ชอบ เพราะว่าเป็นคนทำ Presentation ไม่ค่อยสวยขนาดนั้น เรียกว่า Style and Layout นะคะ มันจะช่วยจัด Layout Presentation ของเราให้สวยงามมากยิ่งขึ้น คุณนะใส่เข้าไปเลย จะใส่ text ใส่รูป ใส่อะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปเสร็จ รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันยังไม่สวยสักที มันจะต้องวาง Layout ยังไงนะให้ดูดีขึ้น หลังจากนั้นคุณเข้าไปที่ Design นะคะ พอดีไซน์ปุ๊บให้กดคำว่า Layout หลังจากนั้นมันก็จะมี Layout เนี่ยขึ้นมาให้คุณดูหมดเลยว่า Layout มีหลายแบบ คุณชอบแบบไหน กดเข้าไป มันก็จะปรับ Layout ของคุณเนี่ยให้สวยขึ้นเลยค่ะ ทีนี้คุณก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเฮ้ย Presentation ของเราไม่สวย เพราะว่ามันคำนวณสิ่งที่ดีสุดมาให้คุณแล้ว คุณชอบไม่ชอบคุณก็เลือกเอาได้เลยค่ะ ฟีเจอร์สุดท้ายค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยให้เราตกแต่งรูปภาพของเราให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น อันนี้อาจจะเป็นฟีเจอร์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยเคยเห็นอยู่แล้วเนาะ อาจจะใช้งานกันอยู่แล้วบ้าง ก็คือเวลาคุณใส่รูปเข้าไปใช่ไหมคะ มันจะสามารถอัปเกรดภาพของคุณเนี่ยให้มันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น หรือสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์กับภาพต่างๆเข้าไปได้ โดยที่ เอ ไอ มันจะทำงานของมันเองนะ ก็จะสามารถทำให้คุณได้หมดเลย บางภาพเนี่ยมันไม่ค่อยชัด คุณก็จะสามารถทำให้มันชัดขึ้นได้นะ อาจจะไม่ได้ชัดสุดขนาดนั้น แต่ก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ฟีเจอร์นี้นะคะ เขาก็อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าก็มีการเพิ่มคุณภาพ เพิ่มลูกเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะของฟีเจอร์ เอ ไอ ใน Canva เดี๋ยวนี้นะ เอ ไอ เนี่ยมีค่อนข้างมากเลยนะ แล้วก็เข้ามามีบทบาทอย่างมากในชีวิตของเรา ดังนั้นคิดว่า คนทำงานอย่างเราเองนักเรียนนักศึกษาก็น่าจะเรียนรู้เครื่องมือ เอ ไอ ไว้ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆ และเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์ของคุณนะ เพราะมันสามารถร่นระยะเวลาในการทำงานได้ คิดอะไรไม่ออกใช่ไหม แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยเป็นการไกด์คุณได้ คุณอาจจะไม่ต้องเชื่อ เอ ไอ ทั้งหมด คุณก็ใช้วิจารณญาณของคุณด้วยในการที่ดูว่า เออ อันนี้มันถูกมันผิด มันชอบไหม โอเคหรือเปล่า ในการที่เอามาเลือกใช้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ไปลองมาแล้วหรือใช้ฟีเจอร์อะไรเด็ดๆใน Canva ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ มาแชร์กันได้เลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ